ครับผมวันนี้ก็จะมา พูดเรื่องว่าทำไมถึงถูกแบน ถูกจำกัดบัญชี ไม่พบบัญชี เคลมเหรียญไม่ได้ แล้วก็อีกอื่นๆนะจะมาพูดให้ฟังนะ ว่าทำไมมันถึงโดนนะ สำหรับ แอป WOR ที่เราไปสแกนหน้ากันมาแล้ว ทำไมอยู่ดีๆมันถึงแบนล่ะทั้งที่บางทีใช้มา 2-3 เดือนแล้ว บางทีมันแบนเฉยๆเลย บางทีใช้ปกติเลยอยู่ๆก็แบนบางคนก็มีเงินค้างอยู่ตั้งเยอะ เสียดายหลายพันบาทหลายหมื่นบาทก็มี ก็คือหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ในกรณีแรกนะครับผมสำหรับ iPhone ก่อนเลยนะครับผมขอพูดต้นคลิปเลยนะครับผม ก็คือตัวแอปเนี่ยไม่ค่อยถูกกับ iPhone นะครับผมใช้ได้เป็นบางรุ่นเนาะ สำหรับ iPhone นะไม่ละมาเนาะก็คือตัวเจ้าของเนี่ยกับ iPhone เขาไม่ค่อยถูกกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพูดไปมันจะละมาเนาะ คือเขาไม่ค่อยถูกกันนะครับผม เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันเขาไม่ค่อยถูกกันก็คือตอนแรกอะ iPhone จะไม่สามารถโหลดแอป WOR ได้นะครับผมตอนแรกเลยนะตอนเริ่มแรกนะ ทีนี้มันก็มีการเรียกร้องการร้องเรียนกันมาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะจากต่างชาติบ้างจากหลายๆที่บ้างจากต่างประเทศบ้างก็เลยอนุญาตให้สามารถ โหลดได้นะแต่ก็ปัญหาก็จะเกิด ตามหลังมาค่อนข้างเยอะเนาะ ประมาณนี้ <coughs> ในกรณีหนึ่งนะ จบไปแล้วหนึ่งนะ ก็คือไม่ถูกกันไม่รองรับซอฟต์แวร์ แล้วก็ คือมันไม่ถูกกันอ่ะเอาง่ายๆก็แล้วกันเขาไม่ถูกกันจบเนาะ ข้อที่สองก็คือเบอร์มือถือ เบอร์มือถือ ก็คือ เป็นเบอร์ที่ เราอ่ะ ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนของเรา ก็คือเป็นเบอร์มือถือจากที่เราซื้อมาจากที่อื่นอ่ะอาจจะซื้อมาจาก Lazada Shopee หรือที่อื่นๆใน Facebook อะไรเงี้ยที่เราให้เขาลงทะเบียนมาเลย ทะเบียนซิมเลยเราจะต้อง ลงทะเบียนซิมอ่ะจากบัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับผม อันนี้ในกรณีที่สองนะว่าทำไมถึงถูกแบนย้อนหลังนะ ก็คือเบอร์มือถือห้าม ลงทะเบียนอ่ะเบอร์ใช้ได้แต่ว่าการลงทะเบียนต้องเป็นบัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับผม อันนี้ในกรณีที่สองนะบางทีเราซื้อผ่านเพจต่างๆเป็น ซิมเน็ตซิมโทร ไปโทรอย่างเงี้ยหรือว่าเราซื้อจาก Shopee Lazada แล้วเขาก็ลงทะเบียนมาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกแบนย้อนหลังนะครับผม อันนี้กรณีเบอร์เนาะแล้วก็3เป็นอีเมลนะครับผม เข้าไปอีเมล ไม่ได้แก้อีเมล เราไม่ได้ไปแก้อีเมลเนาะ ไม่ได้แก้อีเมล ต้องเข้าไปแก้อีเมลนะครับผมเข้าไปแก้อีเมล แก้บัญชีของเราข้อมูลส่วนตัวของเรา ดูโปรไฟล์ของเราปัจจุบันเอาใกล้เคียงที่สุดตอนที่เราไปสแกนหน้า ชื่อของเราวันเดือนปีเกิดเพศไม่ระบุก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็อีเมล ของเราอีเมลเป็นชื่อของเราแล้วก็เบอร์มือถือเนี่ยเบอร์มือถือของเราเนี่ย ต้องเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนผ่าน บัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับผม สั่งจาก Shopee Lazada ได้แต่ต้องเอามาลงทะเบียนเอง สั่งจากเพจ Facebook ได้แต่ต้องเอามาลงทะเบียนเองเป็นบัตรประชาชนของเรานะ เท่านั้น ย้ำนะครับผมเท่านั้น <coughs> เดี๋ยวหาดูรูปให้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม บางทีของไอ้มันก็จะขึ้นมาหลายๆอย่างนะหลายๆเหตุการณ์นะครับผม มันก็ เยอะนะครับผม เนี่ยเยอะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงเหตุการณ์ที่ถูก เขาแบนอ่ะ มันก็ขึ้นแบบไม่เหมือนกันไงขึ้นรูปภาพมาแต่ละเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการแก้ก็คือทางที่ดีที่สุดอ่ะ เราอ่ะจะต้องแก้ ทุกอย่างที่พูดไปอ่ะก่อนไปสแกนหน้าซึ่งผมก็ทำคลิปลงไปแล้วนะครับผมทำคลิปไว้ติดๆกันเลยนะครับผมก็คือคลิปก่อนไปสแกนหน้า กับคลิป หลังถูกแบนใกล้ๆกันเลยลองเข้าไปดูนะก่อนสแกนหน้านะครับผม ทำตามนี้เลยนะครับผมถ้าไม่อยากถูกแบนเนาะ ถูกแบนย้อนหลังบางทีมันอาจจะไม่ได้แบนตอนนี้ไง ไปแบน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยเราลงทุนไปเยอะ เงินเราก็อยู่ใน WR บางคนลงทุนไปหลายหมื่นนะครับผมลงทุนกับเกมไก่บ้างเกมซูชิบ้างแล้วก็เกมขุด เหรียญบ้างอะไรเงี้ยก็คือต้องใช้เงินนะครับผม มันไม่ได้ฟรีเนาะ ต้องใช้เงินในการลงทุนตามแอปต่างๆเนี่ย ตามแอปต่างๆ แอปที่เราเล่นเนี่ย แอปพวกเนี้ย ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะครับผมต้องใช้เงินนะครับผม เนี่ยแอปพวกเนี้ย เกมไก่ไงคือมันต้องใช้เงินนะครับผมในการลงทุนแล้วมาถูกแบนทีหลังอันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าทำไมถึงถูกแบนนะก็คือเดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึ่ง iPhone แอปตัวนี้ไม่ถูกกันนะครับผมไม่รองรับกันอาจจะแบนที่หลังก็ได้นะครับผม บางทีก็อาจจะว่าข้อมูลความจำเต็มซอฟต์แวร์ เรากำลังอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่อะไรประมาณนี้ผมจะขึ้นแล้วแต่ในกรณีนะไม่ค่อยถูกกับ iPhone เนาะเป็นบางรุ่นเนาะ ข้อที่2ก็คือ เบอร์มือถือต้องเป็นเบอร์ที่เราลงทะเบียน ด้วยบัตรประชาชนของเราเท่านั้น สามอีเมล อีเมล เราต้องเข้าไปแก้อีเมลก่อนตามที่บอกไปนะครับผม สามกรณีนี้ แล้วก็สี่ก็คือเราต้องอัปเดตมือถือของเราให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับผมเข้าไปอัปเดตนะ เข้าไปอัปเดตมือถือก่อน อันนี้ <coughs> เข้าไปอัปเดตก่อนอัปเดตตรงนี้ ให้เราดูตรงนี้ กดออกปั๊บ ถ้ามันมีมันจะขึ้นบอกให้เราอัปเดตนะครับผม หลังจากเราอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้ อันนี้วิธีแก้นะครับผม มันมีหลายวิธีนะเข้ามาที่WOR กดตรงนี้ เปิดโดยเริ่มต้น เปิดรองรับลิงก์ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผม เราเลื่อนมาข้างล่างอีกเสร็จก็ถึงแอป เลื่อนมาข้างล่างอีก เริ่มอัตโนมัติ อันนี้ก่อนที่เราจะไปทักหา support นะครับผม อนุญาต ประมาณนี้นะครับผม การตั้งค่านะ ก็คือทางที่ดีอ่ะเราจะต้องทำแบบที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยอ่ะทำก่อนไปสแกนหน้าเลยนะครับผม มันจะไม่เกิดปัญหาในการแบนเกิดขึ้นเลยนะครับผม เว้นแต่ iPhone เท่านั้น คือ iPhone เนี่ยคุณต้องไปวัดดวงเลยนะครับผมว่าจะแบนตอนไหนนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับเบอร์มือถือ ไม่ได้เกี่ยวกับ อีเมล ไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งค่า ไม่ได้เกี่ยวกับที่อะไรเลยนะผมก็คือ เวลาเขาอัปเดตแอปมา เวลามีการอัปเดตของ WOR อัปเดตใน Play Store มันจะขึ้นว่าไม่รองรับเลยนะครับผม มีปัญหากันอยู่ตลอดนะสำหรับแอป iPhone นะครับผม ต้องทำใจเนาะ แนะนำให้ใช้ Android นะครับผม แนะนำให้ใช้ Android เนาะมือถือ Android ก็แล้วก็หาซื้อ Android ก็ได้เลยเครื่องพันกว่าบาท 1,200 1,300ก็ใช้ได้นะครับผมแค่มันถ่ายรูปได้อะ ถ่ายรูปหน้ากล้องหน้าได้อะ <laughs> เอามือถือไม่ถึงพันก็ได้ครับผมขอให้มันถ่ายรูปหน้าได้อะ ระบบปฏิบัติการก็6ขึ้นไปซึ่งมือถือส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันก็7-8ขึ้นไปแล้วขั้นต่ำเพราะถ้ามันต่ำกว่านั้นมันใช้ไม่ได้นะครับผมมันไม่ใช่แบบรุ่นโนเกีย3310แบบยุค90นะครับผม <laughs> คือยังไงมันก็ต่ำๆก็เวอร์ชันมันก็7-8ขึ้นไปหมดแล้วครับผมทุกวันนี้เพราะว่าถ้าต่ำกว่ามันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ผ่านแอปไม่ได้นะครับผมถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคือแอปแต่ละแอปอ่ะมันจะมีสเปคในการรองรับอยู่นะครับผม ว่าจะต้องใช้เวอร์ชันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเวอร์ชัน6ขึ้นไป เวอร์ชัน7ขึ้นไป8ขึ้นไปมันจะเขียนบอกอัตโนมัติเลยนะครับผม สำหรับแอปตัวนี้ก็ใช้เวอร์ชัน6ขึ้นไป ก็มือถือ800-900ก็ได้ขอให้ถ่าย สแกนหน้าเราได้คือกล้องหน้าต้องสแกนหน้านะครับผมไปยืนยันตัวตนที่WR แล้วอ่ะเครื่องอ่ะเราก็ต้องสแกนหน้าตรงนั้นด้วยครั้งหนึ่ง ตอนรับเหรียญด้วยครั้งหนึ่ง สแกนหน้า แล้วก็ตอนเคลมเหรียญเดือนละ3เหรียญด้วย อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมในการยืนยันตัวตนเนาะ ส่วนวิธีแก้ก็บอกไปแล้วนะครับผมตอนต้นคลิปเนาะตอนนี้เหรียญก็ตกยับยับเลยนะครับผม เหรียญก็ตกยับเลยเนาะ ก็ฝากเป็นประโยชน์ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายๆคนก่อนที่จะไปสแกนหน้าด้วยนะครับผมขอบคุณครับ